ตอนนี้นะครับช่อง Vazup ของเราเนี่ยได้เปิด Super Thanks แล้วเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาที่คำว่าขอบคุณข้างใต้คลิปของเราและเลือกที่จะให้เราตามที่ใจเพื่อนๆต้องการที่จะให้ได้เลยนะครับสำหรับผมต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรามาโดยตลอดและขอบคุณล่วงหน้าสำหรับ Super Thanks นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยช่องของเราจะมีไม่ได้เลยถ้าเกิดไม่มีทุกๆคนมาคอยให้กำลังใจและคอยดูของพวกเราอยู่สม่ำเสมอ ขอบคุณครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุณทุกอย่างกับช่องทราบนะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันเรื่องราวของเอม่อน ทาร์แกเรียนและข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้ามีประการใดเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไงบ้างครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับเรื่องราวของซีรีส์ยอดฮิตชื่อดังอย่าง House of the Dragon เป็นไงบ้างครับซีซั่นแรกสนุกกันหรือเปล่าครับแน่นอนครับว่าวันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องราวของเอม่อน ทาร์แกเรียนอย่างแน่นอนเพราะว่าในครั้งที่แล้วนะครับเราพูดถึงเรื่องของเซอร์คริสตันโคไปแล้วและในวันนี้ครับก็ถึงเวลาของเอม่อนตาเดียวกันแล้วครับว่าแท้จริงๆแล้วเนี่ยเขามีเรื่องราวยังไงบ้างและแน่นอนครับว่าคลิปนี้เนี่ยมี spoil อย่างแน่นอนเลยครับสำหรับใครที่กลัว spoil ก็ระวังระวังนะครับส่วนเรื่องตัวละครตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบเขามากอยู่พอสมควรเลยครับตัวละครตัวนี้นะเป็นตัวละครที่มีมิติเป็นอย่างมากครับในซีรีส์ซึ่งแตกต่างจากหนังสือเลยที่จะออกแนวแบบโหดเหี้ยมไปเลยเนาะแต่ในซีรีส์เนี่ยเขาทำเหมือนกับว่าเอมอนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่ได้ตั้งใจหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับลำน้ำแห่งน้ำแข็งและไฟเรื่องราวของซีรีส์ชื่อดัง House of the Dragon วันนี้หลังจากที่เราได้เล่าถึงเรื่องราวของเลนิส ทาร์แกเรียนและคริสตันโคไปแล้ววันนี้ก็ถึงคิวของเจ้าชายเอม่อนตาเดียวกันแล้วครับหนึ่งในตัวละครที่แสนจะน่ากลัวและน่าสะพรึงกลัวมากที่สุดและน่าหวาดหวั่นที่สุดในซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ เขาเป็นชายชาตรีที่น่ากลัวเป็นอย่างมากครับเมื่อตอนที่เขาเกิดขึ้นมานั้นเขาถูกกล่าวเอาไว้ว่า ตัวของเขานั้นมีขนาดเพียงแค่ครึ่งเดียวของเอกอนเท่านั้นเขาเป็นเด็กชายที่กล้าหาญดุร้ายและเอาแต่ใจอารมณ์ร้อนไม่รู้จักการให้อภัยและเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็จะกลายเป็นนักดาบและเป็นตัวอันตรายที่สุดในเวสเทอรอสเอมอนเกิดในปีที่110หลังจากการพิชิตเป็นบุตรชายคนรองของกษัตริย์วิเซริสและราชินีอลิเซนเมื่อเอมอนและเอกอนเกิดมานั้นก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นครับ เรื่องที่ว่านั้นก็คือ เรื่องการสืบราชบัลลังก์ของกษัตริย์วิสลิสซึ่งแต่เดิมแล้วนะครับกษัตริย์วิสลิสเขาก็ย้ำนักย้ำหนาเลยครับว่าไม่ว่าจะยังไงก็จะต้องมีเพียงแค่ไลเนล่าเท่านั้น และเรื่องราวการเกิดมาของทั้งสองคนนี้นะครับก็ส่งผลไปถึงเดมอนด้วยซึ่งมันก็หมายความว่าเดมอนก็ยิ่งห่างไกลจากการเป็นรัชทายาทมากขึ้นเข้าไปอีกครับไม่ว่าจะยังไงเลยก็ตามนะครับเอมอนและเอกอนก็รับผลกระทบมาด้วยครับจากสงครามเย็นภายในบ้านเรื่องราวการเป็นปฏิปักษ์ของเลเนล่าและอลิเซนนั้นทำให้ลูกๆของพวกนางนั้นไม่พอใจกันสักเท่าไหร่หรอกครับไม่ว่าจะเป็นลูเซลิสและเจเฮลิสพวกเขานั้นนะครับก็ต่างมองว่าเอกอนและเอมอนนั้น พวกเขาทั้งสองคนคือพวกที่เข้ามาแย่งสิทธิบัลลังก์ของพวกเขาไปเอมอนและเอกอนมันก็เป็นเพียงแค่ พวกหัวขโมยเท่านั้น เวลาที่พวกเขาทั้งสองคนอยู่ด้วยกันฉันญาติมิตรก็มีเพียงแค่ตอนเดียวเท่านั้นแหละครับ คือตอนที่ถูกบังคับโดยกษัตริย์วิสลิสครับ พวกเขาก็เสแสร้งแกล้งทำเป็นรักกันนะครับภายใต้คำสั่งนั้นไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงซ้อมฝีมือดาบหรือแม้กระทั่งการเรียนรู้ด้วยกัน มันไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นมาเลยครับเว้นเพียงแต่ว่ามันจะยิ่งเพิ่มความเกลียดชังให้มากยิ่งทวีคูณมากขึ้นเข้าไปอีก อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับมีข้อที่เอมอนน้อยเนี่ยไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ครับเขามีความริษยาลึกๆอยู่ภายในตัวของเขาซึ่งนั่นก็คือเขาไม่ได้มีมังกรเยี่ยงพี่และหลานของเขา แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปครับเพราะหลังจากนั้นในปีที่120หลังจากการพิชิต ในช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่เอมอนอายุได้10ขวบครับเขาได้ไปเข้าร่วมงานศพของญาติของเขาที่ดิฟมาร์กกษัตริย์วิสลินนะครับก็ให้คำแนะนำกับเอมอนก็ลองไปหาไข่ดูสักใบหนึ่งถ้ากล้าพอนะ เน้นคำว่ากล้าพอนะครับพอผู้เป็นพ่อของตนนะครับพูดซะอย่างเงี้ยก็ได้เลยในเมื่อกล้าพูดเช่นนี้เหตุใดทำไมถึงต้องการไข่เล่าในเมื่อที่ดิฟมาร์กแห่งนี้มีเวก้ามังกรที่ใหญ่ที่สุดในเวสเทอรอสอยู่และมันก็ไร้ซึ่งคนขี่อีกด้วยหลังจากที่เลน่าวาลิเนียนได้ตายลงไปเอมอนก็แอบใช้ความพยายามของตนนั่นแหละครับแบบลับๆในการพิชิตมังกรตัวนี้ขึ้นมา แต่ความพยายามของเขานั้นก็ถูกจับได้โดยจอฟฟี่ครับบุตรของเลเนล่าเอมอนตบและขู่เด็กน้อยคนนี้ครับพร้อมกับผลักเขาไปจมกับกองมูลของมังกรจึงทำให้จอฟฟี่นะครับไปปลุกพี่ๆของเขาขึ้นมานั่นก็คือเจเฮลิสและลูเซลิสนั่นแหละครับแน่นอนครับว่าในส่วนตรงนี้นะครับในซีรีส์นั้นแตกต่างกันพอสมควรเลยครับข้อดีของนิยายชุดนี้นั้นนะครับต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ตายตัวนะครับเพราะว่าทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่การบันทึกครับที่บันทึกเนี่ยมันถูกเล่าขานมาอีกทีนึง แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับก็มีเรื่องราวที่ตรงกันอยู่ครับนั่นก็คือในการทะเลาะเบาะแว้งครั้งนั้นเอมอนเสียตาไปข้างหนึ่งครับส่วนตาข้างขวาของเขาโดยผู้ที่ทำให้เขาตาบอดไปข้างหนึ่งนั่นก็คือลูเซลิสครับและนั่นแหละครับมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเมื่ออาริเซนไฮทาวเวอร์รู้เรื่องนี้ขึ้นมาครับเธอต้องการให้มีคนต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ หนึ่งตา แลกหนึ่งดวงตา แต่แน่นอนครับว่าเลเนล่าไม่มีทางยอมอย่างแน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับจากการสอบปากคำแล้วพบว่าเรื่องนี้นะครับเอมอนเป็นคนที่ต้นตอของเรื่องทั้งหมดครับก็เอมอนดันเป็นล้อพวกลูกๆของเรเนล่าว่าเป็นลูกของสตอง มันหมายความว่าพวกเขาเป็นลูกนอกสมรสครับมันก็เป็นเรื่องปกติแหละที่ใครต่อใครเขาก็รู้กันนะเนาะว่าเป็นสตองแล้วเอมอนรู้มาจากใครล่ะ ก็เอกอนแหละครับเป็นคนบอกความรู้สึกของเอกอนก็น่าจะประมาณแบบ ฮะ เหรอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเอมอนก็กล่าวว่าถึงแม้ว่าเขาจะเสียตาไปไม่เป็นไร ข้าได้เวก้ามาในซีรีส์นะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเอมอนเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะครับภายในชั่วข้ามคืนจริงๆแล้วนะครับหลายมุมมองในซีรีส์เหมือนกับว่าเอมอนก็ไม่ใช่คนที่ไร้หัวใจสักทีเดียวตั้งแต่แรกหรอกนะครับแต่เขาโดนทำร้ายมามากพอสมควรเลย และยิ่งได้ครอบครองมังกรที่เท่าเทียมเยี่ยงคนอื่นแล้วล่ะก็เหตุใด ทำไมจึงต้องดีกับผู้ที่เคยข่มเหงเขามาก่อนล่ะทำไมต้องอยู่ภายใต้คนอื่นอีกในเมื่อเขามีมังกรแล้วและหลังจากนั้นเป็นต้นมาเลยนะครับเอมอนก็ฝึกฝนตัวเองอย่างหนักกับคริสตันโคจนเขานะครับกลายเป็นนักดาบที่น่ากลัวเป็นอย่างมากครับ อย่างที่เราได้เห็นกันครับในปีที่127 ปีหลังจากการพิชิต วันนั้นนะครับเป็นวันที่กษัตริย์เนี่ยได้กลับมากินข้าวบนโต๊ะร่วมกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ห่างหายไปอย่างยาวนาน นานๆที่จะมีเรื่องแบบนี้ ซึ่งนั่นก็ไม่วายที่จะมีเรื่องป่วนขึ้นมาครับเอมอนก็ดื่มให้หลานของเขาทั้ง3คนนะครับ โดยที่เขาเนี่ยใช้คำพูดเย้ยหยันว่า แด่เด็กที่แข็งแกร่งทั้ง3และนั่นแหละครับเป็นเรื่องอย่างในซีรีส์ที่เราได้เห็นเลย <laughs> เราจะได้เห็นความเก่งกาจจริงๆของเอมอนนะครับในตอนที่129 ปีหลังจากการพิชิตครับ ตอนนั้นเนี่ยตอนที่เขาอายุ19 ปี ปีนั้นก็เป็นปีที่กษัตริย์วิสลิสได้ตายลงไปเช่นกันครับและเอกอนก็ได้สวมมงกุฎผู้พิชิตและเป็นราชาแห่ง7อาณาจักรและนั่นก็คือการเริ่มต้นของมหาศึกการล่าลำของมังกรแน่นอนครับว่าการระดมพลผู้สนับสนุนเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมากครับในสงครามครั้งนี้ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็หมายตาไว้มากมายเลยครับโดยเฉพาะ Storm's End เอมอนถูกส่งไปที่ Storm's End ครับเพื่อโน้มน้าวให้เข้าข้างฝ่ายของเขาแต่เขาก็ไม่ใช่ฝ่ายเดียวหรอกครับที่ต้องการกำลังของลอร์ดโบลอสบาราเทียน ในขณะเดียวกันครับฝ่ายดำเองก็เช่นกัน ทางฝ่ายดำนะครับส่งตัวลูเซลิสมาผู้ที่ทำตาของเอมอนบอดไปข้างหนึ่งครับแน่นอนครับว่าในตอนแรกเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากกว่า การส่งสารทั่วไปครับ แต่หลังจากนั้นต่างหากครับเมื่อเอมอนพยายามยั่วโมโหลูเซลิสซึ่งเขาก็ไม่สนใจนะครับลูเซลิสทำตามคำสั่งของมารดาของเขานั่นก็คือเขาเป็นผู้ส่งสารครับไม่ใช่นักรบ ยังไงแล้วก็ตามนะครับเอมอนก็ต้องการดวงตาของลูเซลิสมา แต่โบลอสบาราเทียนนะครับกลับบอกว่า ไม่ จะไม่มีการต่อสู้ภายใต้หลังคาของ Storm's End ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ที่บ้านข้าอย่างแน่นอน และเขาก็สั่งให้ทหารของเขานะครับไปส่งตัวลูเซริสกับมังกรของเขาไป หลังจากที่ลูเซริสเดินพ้นประตูไปได้ไม่นานครับลูกสาวของบอลอสนั้นก็ถามอย่างเย้ยหยันว่าเอมอนเสียตาเพราะว่าลูเซริสเหรอนั่นเลยทำให้เอมอนโกรธจัดเป็นอย่างมากครับและเขาก็ขอตัวแน่นอนครับว่าลอร์ดผู้นั้นไม่ได้ห้ามเรื่องราวนี้ครับเขาขอแค่เพียงแค่ว่าไม่ใช่ใต้หลังคาบ้านของเขาแต่ไม่ได้หมายความว่าจะตายข้างนอกได้นี่ เพียงไม่นานครับปีกของมังกรที่ใหญ่ที่สุดในเวสเทอรอสในตอนนี้อย่างเวกา มันก็ได้บินเข้าไปในฝูงพายุที่โหมกระหน่ำอยู่เป็นเรื่องยากครับที่อาแลกจะหนีรอดพ้นเงื้อมมือของเวกามังกรยักษ์อายุเกือบ200ปีมังกรที่ตัวใหญ่ที่สุดที่ยังมีชีวิตหลงเหลืออยู่ในตอนนี้ที่ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นมังกรคู่ใจของราชินีวิเซเนีย เป็นเรื่องยากมากๆครับที่จะสามารถหนีมฤตยูที่ลดต้นคออยู่ได้และนั่นแหละครับก็เลยกลายเป็นจุดจบที่น่าสยดสยองและโหดเหี้ยมเป็นอย่างมากของลูเซลิส แต่เดี๋ยวก่อนนะครับในฉบับซีรีส์นั้นเราจะได้เห็นแตกต่างกันออกไปครับ อันดับแรกเลยนะครับเอมอนเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำครับ นี่เป็นหนึ่งข้อที่แตกต่างเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเอมอนในซีรีส์นั้นเขาพยายามที่จะห้ามมังกรของเขาในขณะที่ลูเซลิสเองก็เช่นกันครับ ทั้งสองคนไม่สามารถสงบสติมังกรของพวกเขาได้เลย มันเลยทำให้ผมนะครับคิดถึงคำคำหนึ่งของวิเซลิสที่เขาเคยว่าเอาไว้ว่าเรื่องราวของมังกรนั้นอันที่จริงแล้วเนี่ย เราสามารถขี่มันได้แต่ในบางครั้งแล้วเราแน่ใจแล้วหรอว่าเราสามารถควบคุมมันได้จริงๆเพราะสุดท้ายแล้วมังกรก็คือมังกร มันเป็นสัตว์ที่ใหญ่และน่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลกของเรา เพราะงี้เลยครับ เราจึงได้เห็นฉากที่เวก้าทำตามใจตนเองครับโดยการเขมือบมังกรน้อยและใช่ฝั่งของลูเซลิสก็เช่นกันครับเขาไม่สามารถควบคุมมังกรของเขาได้เลยที่มันอยู่ในสภาวะที่กลัวจนสุดขีดแทนที่เขาจะสั่งให้มันหลบหนีแต่ด้วยความกลัวมันกลับหันเข้าไปสู้และโจมตีแบบหวังผลคิดว่าจะสามารถชนะได้แต่เปล่าเลยครับมันทำให้เจ้านายของมันพร้อมกับตัวของมันนั้นได้ตายลงไปด้วย นั่นเลยกลายเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากนิยายพอสมควรเลยครับซึ่งแน่นอนครับว่าเอมอนเนี่ยเขาก็รู้สึกที่จะไม่ดีกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแตกต่างจากนิยายเลยครับซึ่งในนิยายเองเนี่ยเอมอนเขาจะเย็นชาซะมากกว่า แล้วก็ไม่รู้สึกเสียใจอะไรกับสิ่งที่ทำลงไปแต่ในซีรีส์ครับเอมอนกลับเหวอครับ และอารมณ์เหมือนกับว่ากลับบ้านไปแม่ตีแน่เลย เอายังไงดีวะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับหลังจากศึกนี้เนี่ยก็มีศึกที่ผมรอคอยอยู่ครับ อย่างศึกที่ลุคเลสของเอมอนแล้วก็ Above All the God Eye นะครับซึ่งผมเนี่ยรอคอย2ศึกนี้เป็นอย่างมากจริงๆครับและอยากดูจนใจจะขาดละซึ่งนี่แหละครับคือข้อเสียอย่างเดียวของซีรีส์นี้ครับคือ 2 ปีอะน่าจะลงแดงก่อนก่อนจะจบอะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ทางช่องของเราจะทำเรื่องราวของ Game of Thrones หรือ House of the Dragon ต่อไปเรื่อยๆครับ และผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เมื่อกี้ทำอะไรวะปาหอก <laughs> บ๊ายบายครับ เจอกัน